สวัสดีพี่แบนคุณนาวินนะฮะและ FC ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวมาดูหมากของต้นนะ เป็นไม้ที่แก้มาหลายรอบนะครับ เดิมเนี่ยไม้จะจบแล้วนะฮะแต่ว่ากิ่งก้านเยอะ ก็เอามาล้างใหม่นะฮะไอ้ต้นนี้มาจากที่นี่หรือว่าที่อื่น
อยู่นี่ครับอยู่นี่ ไม้อยู่นี่ครับ
ไม้ที่นี่
ครับ
มาจากกรุงเทพนะครับเอามาล้างใหม่นะ
พี่อมรสวัสดีครับท่านนายกอรอดและทีมงานทุกท่านครับ
สวัสดีครับพี่อมร FC ทุกท่านนะฮะ
คุณสุนันท์ไปหาพรุ่งนี้ครับว่าท่าน ครับผม
ใครใส่ปุ๋ยแทบไม่ได้ใส่
ครับผม ปุ๋ยใส่เดือนหนึ่งกี่ครั้ง ปุ๋ย แต่สวนบางกอกก็จะเป็นปุ๋ยรองพื้นไว้ก่อนนะครับผมเป็นปุ๋ย ชีวภาพนะครับผมเป็นปุ๋ยฮิวมัสนะครับผมรองพื้น นะครับผม แต่เป็นไม้ที่ งามแล้วนะครับไม่ใช่ไม้ปลูกใหม่นะครับผมครับก็ถ้าจะดีก็ เดือนหนึ่งสองหนก็ได้นะครับเดือนหนึ่ง15 วันทีหนึ่งนะครับผม
เวลาเราแบ่งประธานนะเวลาท่านจะตรวจงานหรือว่าท่านดัดเนี่ยท่านต้องเอา ยอดนะแล้วต้องเอากิ่งที่ ชิดยอดก่อนแล้วดัดให้เห็นช่องนะครับ พอมาเริ่มดัดกิ่งแรกเนี่ยกิ่งสองมันจะตามมานะถ้าอยู่หน้าแล้วก็ดัดแบบนี้อันหลังก็เหมือนกันนะเราก็ต้องดัดมาทางขวานะครับ แล้วเราก็ดูว่าช่องไฟที่เราดัดเนี่ยความเอียงลาดเนี่ย มันไปกันได้ไหมนะองศาความเฉียงต่างๆนะซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ แล้วถ้าม้าลักษณะเนี่ยถ้าเราดูมันจะไหลมานะยาวเนี่ยเราจะต้องทำตรงนี้ให้สูงขึ้นนะ ยอดเนี่ยมันสูงขึ้นเพื่อตัดเบรกไม่ให้เขาไหลมาทีเดียวนะ ต้องมีการตัดเบรกอันนี้ต้องสูงขึ้นสักนิดหนึ่งนะทำเพื่อเบรกฟอร์มเขาไม่ให้เขา เหมือนกับว่าภาพเชิงซ้อนนะมันจะเป็นรูป ไหลมาเดียวกันนั่นต้องมีการเบรกไว้นะครับให้ยอดพุ่มเนี่ยก็อยู่แค่นี้พอ นะเพราะว่าจริงๆลำมันไม่ใหญ่นะพุ่มก็แค่นี้ก็พอนะครับ อันนี้มันจะเป็นข้างล่างแล้วก็ตัดเบรกเอาไว้ติดกิ่งมานิดหนึ่งให้มันยาวขึ้นหน่อย
นิดนึง
เป็นการเบรกยอดนะมันจะได้สวยขึ้นนะครับมัน ให้มีความต่างจากพุ่มนะอันนี้เป็นภาพเชิงซ้อนนะครับ
คุณพีระพงศ์สวัสดีครับท่านนายกอลอดและทีมงานทุกท่านครับ วีรพัฒน์เหรอ โอ้ วีรพัฒน์ นึกว่าวีระพงศ์วีรพัฒน์นะอ๋อพีใช่ใช่วีรพัฒน์ วีรพัฒน์ ท่านนายกได้คุมพ่อตา ยึด ของไม้ไหมครับ ยึด ของไม้ ไม่ตาไปตัดมาก็ใส่ไม่ได้ สองเลนใช่ไหมครับโอ้โหเวียนหัว
แล้วเสร็จต้นนี้เราจะเอาโมกเวียดนามนะฮะ มา
ตัดเลยตัด
ทำให้ดูสักต้นนะครับ
3,000 บาท
เอาไม้ที่ว่าพื้นๆนะเป็นไม้จัดสวนเนี่ยมาทำนะครับ
ใส่ไม่ได้เลยใส่มาเวียนหัวเลย สายตายาว
ทำให้หาลูกฟอร์มขึ้นมา
คุณ วีระพัฒน์
มันสูงเกินไปไม่ดูกล้องนะ
ได้อยู่ ได้ครับได้ครับ
ได้นะ คือเราต้องใส่เข้าไปนะเพื่อ ว่าเป็นการเบรกไม่เขาไหลลงมาเป็นฟอร์มเดียวกันนะ เราต้องตัดยอดให้เขานะครับตัดยอดให้มันอยู่ไม่ยาวเกินไปนะครับ ไม่เป็นการตัดเบรกนะ แล้วจะให้แล้วก็วิธีการท่านคัดกิ่งนะท่านจะสังเกตว่าไม้เราใหญ่นะเราจะบางอันเราจะใช้3อันมันใช้2อันเนี่ยเราต้องคัดนะครับ การคัดคือเราดูว่าตรงนี้ถ้าเราคัดแล้วเนี่ย ไอ้กิ่งต่างๆเนี่ยมันมีช่องไฟไหม แล้วยิ่งอยู่กลางเนี่ยอันกลางเนี่ยมันจะใช้กิ่งเยอะไม่ได้นะเพราะมันถูกข้างบนกับข้างล่างเนี่ยก๊อปปี้อยู่ตรงกลางต้องใช้อันน้อยๆนะครับใช้แค่กิ่งหรือ2กิ่ง นะเพราะเขาอยู่กลางนะมันพื้นที่ให้น้อยนะครับไอ้ตัว ด้านบนกับด้านล่างเนี่ยพื้นที่เขาว่างนะ เราก็คัดมาอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหลังนะครับเป็นด้านหลังนะ เบรกหลังไว้ก่อน ตรงๆไว้ให้ดูด้านหลังก่อนอันนี้เป็นด้านหลังไม้นะครับด้านหลังไม้ก็จะดู ฟอร์มจะแน่นนะ ฟอร์มจะแน่นๆนะครับ บางท่านบอกชอบด้านหลังไม้เพราะว่าเห็นเยอะแต่ไม้อย่างนี้เวลาใบมันออกมันจะไม่เห็นถึงข้างหน้านะครับ วนต่อ มาดูด้านข้างเหมือนลูกลมนะ หมุนไปเรื่อยๆ ถ้าหมุนช้าๆจะเห็นนะความลึกของแต่ละชั้นนะครับ ไม้มันไม่ได้ติดกันทั้งหมดนะมันจะมีความลึกมันมีด้านหน้าด้านหลัง แล้วมาทอดกิ่งเล็กๆเนี่ยโตเร็วนะทอดสั้นๆไว้นะครับ มันจะโตเร็วมากนะเนื่องจากอาหารเขาเนี่ยไม่ต้องไปเลี้ยงกับกิ่งอื่นยาวๆนะกิ่งที่เราไม่ใช้เราก็ทดสั้นลงนะ ถ้าปล่อยยาวก็ไม่มีประโยชน์อะไรมันจะเหมือนเถาวัลย์นะมันจะไปเรื่อยๆแล้วก็กิ่งใหญ่เท่ากันทั้งหมด โอเค การเบรกด้านซ้ายด้านขวาเหมือนกันนะฮะด้านขวาเดี๋ยวเราก็ต้องหากิ่งเบรกนะเพื่อให้ ไม้มันมีมิติมากขึ้นนะครับมันจะทำเหมือนภูเขาซ้อนภูเขาประมาณนั้นนะไม้ก็จะดูสวยงามขึ้นนะ เดี๋ยวโมกเวียดนาม เอาหลอดแสดงฝีมือหน่อย ไม้เนี่ยเราต้องดูฐานราก แล้วก็ดูตำแหน่งกิ่งต่างๆนะ
พัดลมมันดัง
อันนี้เป็นไม้ที่น่าเอามาสร้างนะครับ ถ้า FC จะไม่ค่อยมีไม้นะสั่งซื้อได้นะครับ ราคาไม่ถึง100 บาทนะ คือมาแล้วถ้าเราคัดถูกเนี่ยดัดก็จะมีฟอร์มนะตัดแตกไปออกมาแล้วคัดดีๆจบเร็วนะ ต้องหายอดก่อนนะต้องแหวกกลางลำต้นก่อนนะครับ ไอ้ที่มันติดกลางต้นเนี่ยกิ่งเล็กกิ่งน้อยตัดออกให้หมดเลยเราจะได้เห็นเรือนยอดที่ชัดเจนนะ สำหรับท่านที่คัดไม้ใหม่ๆนะอะไรที่อยู่กลางลำต้นยิ่งไม้เล็กเนี่ยท่านตัดออกได้หมดนะ ให้เหลือข้างๆเอาไว้นะ ให้เหลือข้างๆเอาไว้การคัดกิ่งไม้จะได้ง่ายขึ้นนะ
อ่านคอมเมนต์ให้ด้วย
อะไรที่อยู่กลางลำต้นตรงๆเนี่ยให้ตัดออกให้หมดเลยให้เหลือแต่ข้างๆไว้ก่อนนะสองฝั่ง ส่วนด้านหลังเนี่ยตัดที่หลังได้นะ ก็ โมกประเภทนี้นะครับ ข้างล่างเนี่ยเชื่อว่า FC คัดได้เกือบทุกคนนะ
เป็นที่เครื่อ
ข้างล่างจะคัดง่ายนะแต่พอมันเริ่มขึ้นยอดเนี่ยมันจะเริ่มงงกันนะครับว่า
งมันอันนี้ไงเครื่องมันไลฟ์อยู่มันก็จะติดมันติด
แล้วเราจะไปยังไงต่อนะเพราะเนื่องจากโมกประเภทเนี่ยยอดเขาจะกิ่งเยอะแล้วก็ใหญ่ๆด้วยกันทั้งนั้นนะครับ ขอให้ท่านนะไล่จากลำกลางขึ้นไป นะฮะ เราพยายามหายอดที่มันเรียวเล็กไว้ก่อนนะ
อ่านไปแล้ว
กิ่งไหนก็ได้นะครับจะเป็นซ้ายเป็นขวานะ ท่านต้องเล็งยอดเอาไว้ก่อนนะถ้าท่านหายอดเจอนะไอ้บริวารนี่ง่ายแล้วนะเราจะคัดซ้ายคัดขวาเนี่ยมันจะง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่ชำนาญเราคัดจากข้างล่างขึ้นข้างบนมันจะเหนื่อยนะมันไม่จบนะท่านต้องหายอดก่อน พอเราสรุปได้ยอดแล้วนี่ไอ้ข้างล่างเนี่ยเราเลือกตัดได้แล้วนะฮะเว้นระยะช่องไฟเนี่ยอย่าให้กิ่งมันตรงกันก็เป็นอันใช้ได้นะครับซ้ายขวา นะส่วนจังหวะเนี่ยถ้ามันไม่ให้หมายความว่ากิ่งนี้มันเตี้ยไปเนี่ยตำแหน่งเนี่ยเราก็ ดัดออกนะแล้วก็ยกกิ่งขึ้นนะครับแล้วก็หักปลายลงประมาณเนี่ยไป เพื่อ ไปลด ความห่างลงนะฮะมันก็จะช่วยได้เยอะนะครับฝั่งหนึ่งต่ำๆแบบต้นนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ไอ้ฝั่งขวาให้มันสูงๆอันนี้ก็เป็นสไตล์อีกสไตล์หนึ่งนะ ไม้ไม่มีรูปทรงจำกัดนะครับ นะไม่ต้องไปเอาว่าซ้ายขวาความสูงต้องเท่ากัน balance กันนะไม่จำเป็นนะยิ่งเป็นไม้ทรงยืนเนี่ย มันสร้างได้เยอะนะรูปทรง
เขาเบื่ออย่างเงี้ย ว่าเขา
ไม้อย่างนี้ใส่กระถางได้ดูเร็วนะ ไม่ต้องรอนาน 3-4 เดือนเนี่ยก็จะเป็นรูปเป็นร่างนะว่าแตกตาเร็วนะครับโมกเวียดนามเป็นใบแคระนะ อันนี้น่าจะเป็นใบเล็กที่สุดนะในตระกูล โมกนะครับ ไม้ทุกอย่างมันมีข้อดีข้อด้อยนะอันนี้ข้อดีคือใบเล็กสุด นะดอกก็สวยงามนะตอนนี้เริ่มออกดอกนะ ข้อเสียคือมันเปราะ กิ่งเปราะนะกิ่งนี่ถ้าดัดไม่ดีมันจะหักเลยนะ
ไม่เอานะ
คุณวีรพัฒน์ถามว่ากิ่งเปราะหรือเปล่าคะตัวนี้ คุณวีรพัฒน์ถามว่ากิ่งเปราะไหม
กิ่งเปราะนะฮะ แล้วก็คือมันโยกได้แต่โค้งๆนะฮะแต่โดยเฉพาะไอ้กิ่งใหญ่เนี่ยนะแต่กิ่งน้อยๆนี่ก็บิดได้นะครับต้องกิ่งแบบน้อยๆนะฮะกิ่งที่มันยาวยาวๆเล็กๆเนี่ยก็สามารถบิดได้นะ เหมาะสำหรับท่านที่ โควิดแล้วไม่มีอะไรนะว่างๆนะครับไม้ในรังเราเนี่ยมันโตไม่ทันนะ ลองหาต้นเนี่ยผมซื้อมาต้น70 บาทไม่รวมค่าส่งนะ ท่านอาจจะสั่งต้นเที่ยวละ5ต้นนะครับก็ประมาณถ้างบไม่เกิน1,000 บาทนะ ก็ได้หลายต้นนะครับอยู่ที่ค่าส่งใกล้ไกลแค่นั้นเองนะ เราก็เอามาลองฝึกดูนะครับสำหรับท่านที่รอบวิชาเนี่ยแล้วไม้โตไม่ทันนะ ไม้อย่างนี้เป็นการฝึกฝีมือที่ดีนะได้ทักษะการ คัดหากิ่งด้วยนะฮะ แล้วท่านไม่ต้องกลัวเสียถ้าท่านไม่แน่ใจนะท่านตัดกิ่งให้เหลือ คือเหลือโคนเอาไว้ยาวประมาณสักให้มีตาแตกนะ เรารู้ว่าเราตัดผิดแล้วเดี๋ยวรอตัวนี้แตกมาใหม่แป๊บเดียวนะครับเขายืดเร็วนะเราก็มาใช้งานต่อได้นะครับไม่จำเป็นต้อง ตัดจนติดต้นนะฮะตัดให้เหลือตาไว้นะครับอาจจะเหลือเซน2เซนให้มีตาแตกเอาไว้นะ ก็ เรารู้ว่าเราตัดผิดนะกิ่งนี้จะเอาเดี๋ยววันหลังเลี้ยงโตแล้วดึงมาใหม่เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ น่าสนใจนะสำหรับ ท่านที่กำลังฝึกแล้วไม้ในรังของท่านเองเนี่ย ไม่มีต้นไหนทำนะลองหาไม้อย่างนี้มาฝึกนะฝึกดูทำดูนะครับ อันนี้ทำให้ FC ดูนะครับว่า สำหรับท่านที่ไม่ค่อยมีไม้นะท่านลองหาซื้อแบบนี้มาทำหรือมะสังก็ได้นะครับ ในเฟซตอนนี้ก็มีประกาศขายเยอะนะต้นมะสังก็ทำดีนะ มะสังข้อดีคือต้นเขานิ่มนะฮะ ไม้เพาะเมล็ดเนี่ยมันสามารถดัดตามรูปทรงเราได้นะ
อ่านชื่อเขาไม่เอ่ย
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเหรอ
มีแค่นั้นอ่านหมดแล้ว
เหรอ
ที่มันเด้งเพราะว่ามันสุดแล้ว
อันนี้อันเก่าเหรอ
อืม
เรากำลังใช้ทักษะที่ตนเองคิดนะครับว่าถ้าดัดอย่างนี้สวยนะอะไรประมาณนั้นนะ เดี๋ยวให้ความคิดของ ออลอดก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราจะปรับกิ่งไหนเดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีนะ จริงๆอยากให้ FC เวลาท่านทำมาอยากให้เริ่มที่ยอดก่อนนะ ที่เน้นย้ำตลอดนะว่าให้เริ่มจากยอดเนี่ย พอเราได้ยอดนะไอ้กิ่งล่างๆนี่มันจะไม่มีปัญหาเลยนะครับ นั้นอยากให้ FC ท่านทำไม้นะสำหรับท่านที่ฝึกหัดทำเนี่ยครับหรือว่ากำลังจะเป็นหรือเป็นแล้วแล้วแต่นะฮะ ท่านลองใช้วิธีนี้นะครับทำยอดให้สวยก่อน นะ ถ้ายอดสวยเนี่ยไอ้ข้างล่างไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ เพราะยอดเนี่ยจะเป็นตัวที่คุมฟอร์มไม้ได้ดีนะครับ แล้วถ้าเราไม่ชำนาญเนี่ยเราดัดจากข้างล่างขึ้นข้างบนเนี่ยมันจะเสียเวลานานมากนะเพราะฉะนั้นอยากให้ FC เนี่ย เริ่มจากยอด นะขวามาขวาดัดลงมาเรื่อยๆนะครับซ้ายมาซ้ายประมาณเนี่ยไม้มันจะจบเร็วนะหลังจากที่เราคับเปนได้แล้วนะครับ อาจจะช้านิดหนึ่งนะเพราะว่าออลอดเอา ประเภทจบแน่นเลยนะเอาแบบจบแน่นเลย แล้วมาดูนะครับว่ากิ่งไหนที่มันไม่โปร่งนะถ้าต้องตัดออกก็ต้องตัดออกนะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบนะต้องย้ำนะครับว่า สำหรับ ท่านที่กำลังหัดทำนะฮะท่านกำลังสนใจบอนไซนะครับ วิธีการเนี่ย ถ้าจะเอารูปทรงไม้เร็วที่สุดคือเข้าใจง่ายคือต้องหาจากยอดนะ ท่านต้องตั้งยอดหายอดให้ได้ก่อนนะครับจะเป็นยอดเอนไปทางซ้ายทางขวาก็ดีเนี่ยนะ ท่านต้องเลือกยอดก่อนนะฮะพอท่านเลือกยอดได้ท่านตั้งองศายอดได้แล้วเนี่ย มันจะเริ่มการดัดและจะเริ่มง่ายนะฮะ ถ้าได้ยอดแล้วทางขวาเราก็ดัดเอียงมาทางขวานะฮะระยะช่องไฟนะครับ ดัดเอียงให้สวยงามนะเอาเริ่มจากกิ่งที่ใกล้ยอดที่สุดดัดขวานะครับถ้ามาทางขวาแล้วก็ดัดกิ่งไล่ลงมาเรื่อยๆนะจนถึงล่างสุด ให้ไปทางขวามือหมด ด้านซ้ายก็เหมือนกันนะฮะเอากิ่งที่ใกล้ยอดที่สุดดัดไปทางซ้ายนะฮะแล้วก็เอียงตามลงมาเรื่อยๆเนี่ย เราท่องอย่างนี้ไว้นะครับเวลาเราดัดเราจะไม่สับสนนะเราจะเข้าใจง่ายนะครับ ถ้าเราไม่เป็นนะเราดัดจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะท่านดัดทั้งวันเลยนะมันจะไม่จบนะครับ แล้วเราจะรู้เลยว่าพอยอดได้แล้วไอ้ข้างล่างเนี่ยอันไหนมันยาวมันสั้นนะเราก็มานั่งตัดคัดอีกทีนะครับ มันก็จะง่ายขึ้นนะฮะ ทดสั้นทดยาวมันไม่ยากนะครับแต่ขอให้เข้าด้วยไว้ยาวก่อน นะแล้วถ้าเรากำลังศึกษาเนี่ยเราก็คิดว่าเอามือบังไว้นะครับเวลาท่านทำไม้เนี่ยไม่เข้าใจนะ เวลาเรามองภาพรวมนะเรียกว่าใช้มือเนี่ยบังให้เห็นเฉพาะกิ่งที่เราจะเอานะฮะ หลอดเดี๋ยวฝั่งซ้ายดัดยาวๆไปให้เฮียสาธิตก่อนด้านซ้ายมือดัดกิ่งให้มันได้ยังไม่ต้องทดสั้น จะสอน FC ว่าเวลาการใช้มือบังหาฟอร์มไม้บังยังไง ดัดให้องศาได้ก่อนความยาวยังไม่ต้องตัด ดัดให้ได้ก่อน เวลาท่านมองไม้มันมีหลายวิธีนะฮะ ถ้าท่านนึกไม่ออกเนี่ย เราเดินห่างจากต้นไม้นะครับเราใช้มือบังเอานะ แล้วเราก็จะพอเข้าใจนะครับ ถ้าท่านมีกล้องยิ่งดีใหญ่นะท่านดูจากกล้องก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะอยู่ที่หลังกล้องจะมือบังต้นไม้ให้ดูนะว่า มันจะได้รูปทรงประมาณไหนนะ ครับจากไม้หัวกลมๆนะ พอเราคัดแล้วก็เข้าลวดมันก็เริ่มเป็นรูปทรงต้นไม้ขึ้นมาได้นะครับ ครับอันนี้ก็ ต้องเลาะใบออกบ้างนะครับใบที่ติดโคนๆก็ถ้าเราไม่เลาะออกจะดูยากนะ ถ้าตรงใบมันมีตรงโคนเนี่ยมันจะไปบังกิ่งเมนแล้วก็จะทำให้จุดนั้นเป็นกระจุกกระจกนะ ต้องเลาะให้เกิดเห็นโครงสร้างนะ เอาที่มันติดโคน ไอ้ใบปลายไม่เป็นไรไอ้โคนเนี่ยสำคัญ ก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเยอะนะ อันนี้เป็นเรียกว่าเป็นไม้ เหมาะสำหรับฝึกหัดทำนะฮะฝึกหัดการสร้างบอนไซนะครับ ก็ได้รูปทรงประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวรอแตกมาเราก็มานั่งปรับ นะต้องแต่งยอดอีกหน่อยหนึ่งนะครับยอดก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ไม้ไม่จำเป็นต้องยาวเท่ากันสองฝั่งนะ เพราะว่ากิ่งด้านขวาเนี่ย กิ่งมันน้อยเนี่ยเราก็เอาให้สมควรพอนะแล้วก็ไปเล่น ด้านซ้ายมือให้ยาวนะแล้วก็เราพิจารณาดูนะครับว่ากิ่งไหนเนี่ย มันสั้นยาวเราก็ไปตัดออกอีกทีได้นะครับ ก็เป็นไม้ฝึกหัดนะ ที่ทำให้เนี่ยสำหรับ FC ที่ ไม่ไม้ไม่ค่อยมีนะลองซื้อโมกแบบนี้มาสร้างนะครับ สิ่งที่ได้คือมันมีรูปทรงเลยไม่ต้องรอนานนะ ครับสำหรับช่วงเช้าวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามรับชมนะครับ